ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย เป็นจั่งใดน้อมีผู้ใดถืกบ่น้อมีแต่เลขอั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใดก็อั้นเบิด จักออกบ่ออกอั้นตะพึด ให้ตัวใดก็ไปก็ซื้อบ่ได้ จักว่าแนวใด ว่าแอดเองก็ได้อยู่ มันเป็นเลขที่ว่า เลขกัน ได้กันนิดหน่อยครับ มันเป็นเลข เขาเอิ้นเลขหยังเลขกันตัวกันซื่อๆ <coughs> ตัวเนี้ยมันบ่ออกเนาะครับเนาะ มันไปออกตัวกัน ตัวกันตัวรองนั่นแหละ สูตรนี่เข้าอีหลีวะเนาะพี่น้อง สูตรใหม่นี่เข้าต่องวดกันเลย โอ้เสียดายแต่งวดที่แล้วนี่เข้า3ตัวโตดเลยเนาะ เสียดายเสียดาย แต่ว่าก็ยังดีอยู่มันเข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้างวดนี้ก็เอาให้มันได้ เบิ่งมันสิเข้าบ่งวดที่4สูตรใหม่นี่ ก็จะเอาสูตรเดียวนี่นะครับบัดนี้ เอาสูตรใหม่นี่ล่ะยืนเลย เอามาลงให้พี่น้อง เบิ่ง สูตรเก่าพักไว้ก่อน แต่ว่างวดนี้ก็สูตรใหม่สูตรเก่า มันก็ ใกล้เคียงกันครับบ่หนีกันหลายใกล้เคียง เลขคล้ายๆกันนะครับ คือมันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่า หวยมัน สิเข้ากันตรงกันอยู่ ทั้งสองสูตร ก็เลยสรุปว่าเอาหวยตัวเอาชุดเดียว เอาแต่ชุดใหม่ เพราะว่ามันหลายหลายสูตรนั่น บางคนก็ มันสับสนเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็คือ ก็เทียบหลายสูตรทดลองครับ ถึงอย่างมันบ่มา บัดนี้มันหัวมันมาแล้วก็สิเอาสูตรนี้ครับ แต่ว่าคันแม่นผู้ใดอยากได้ก็ ทักไลน์มาครับ อันสูตร เก่าผมก็สิส่งให้คือเก่า ผมก็เฮ็ดไว้คือเก่าหั้นล่ะแต่ว่าแล้วแต่ พี่น้องสิเอาบ่เอา สิเอาสูตรเดียวก็เอาแต่สูตรใหม่นี่ล่ะ สูตรใหม่ก็เหลือกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้า งวดนี้ผมก็ว่าเข้าอีก เลขงามอยู่ ชนกันพร้อม ได้ตัวใดก็ สั่งแต่หวยอั้นจ่ายครึ่งเดียวไว้ว่า จ่ายครึ่งหนึ่ง วันนี้ก็ซื้อก็ยาก ซั่วสิได้ฮอดมื้อซื้อก็ เขาอั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ ฟ้าวไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ว่ามัน อั้นมันหยังมาก็พอได้ ลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบ พอได้ลงทุน คิดนำอยู่โอ้ยเข้าบ่น้อเข้าบ่น้อเข้าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ยังคิดอยู่เดะ ย้านมันบ่เข้า ย้านมันเป็นคือสูตรเก่า สูตรเก่าแล้วตายขี้ดีเลย เพราะว่าสูตรเก่าบัดมีศูนย์บัดนี้ บางอย่างนี่ก็ได้ มันก็ สูตรนี้บัดมีหกบัดนี้ มันก็เข้ากันไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ ฝากซอยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้องกดติดตามไว้ ว่าลงคลิปอิหยังก็ เราก็สิได้ แจ้งเตือน สิได้เบิ่ง ก็ท่วงทัน อันผู้เพิ่นเข้ามาอั่น บางคนเลาก็เข้าไปเห็น ไอ้ คลิปเก่าครับ เพิ่นก็ คอมเมนต์มาถามว่า คลิปมื้อใด มันเป็นคลิปเก่าครับบางคนก็เข้าไปบ่ เลื่อนเบิ่งเอาครับเลื่อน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 เบิ่งเอา เบิ่งวันที่เอา วันที่ อยู่ใน นั่น อยู่ในกระดาษผมก็ลงไว้อยู่ พยายามเบิ่ง คลิป ให้มันดีๆ บ่ได้สิสับสนว่าอันใหม่อันเก่าครับ เมื่อมื้อนี้ก็คุยกันเรื่อง สูตรใหม่เนาะครับ เพราะว่าผมก็เอาแต่สูตรใหม่นี่ล่ะ มันค่อยบ่สับสน ตัวเลขก็งามอยู่ครับ คุยกันถ้าเวลาจักหน่อยเนาะครับเนาะ ถ้ามันได้จัก10 นาที แอดเองก็ได้แค่ ได้ทุนครับ ได้ทุน มันเป็นตัวเบา ตัวหนัก มันบ่ออก ได้แต่ทุน ได้แต่ค่าหวยหั่นล่ะ บ่มีกำไรเลยมันเป็นตัวเบา ซื้อติดไว้ซื่อๆวานสิบ่ออกมันออก ตัวเบา ถ้ามันออกตัวหนักนี่จะไคอยู่เนาะ ออกตัว ที่เฮาบ่เน้น เลขงวดนี้ออกบ่งามเลย โอ้ เมื่อคืนก็ พาลูกพาหลาน เข้าดาวเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดเนาะอยู่ ทางบ้าน คือสิ สนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ มาคลิปนี้ก็มา สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ ปีหน้าก็ให้พี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้อง ให้มันหมานเงินหมานทอง ผู้ที่กลับบ้านกลับช่องกลับ หม่องเฮ็ดงานก็ ให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับ ให้เดินทางปลอดภัย ให้มีโชคมีลาภ แป๊บหนึ่งหาเวลาแป๊บเดียวพี่น้องเดี๋ยวได้โซ่ตัวเลขครับ หาเวลาแป๊บเดียวเนาะใจเย็นๆใจเย็นๆได้แท้มื้อนี้ ใจเย็นๆ หัวข้อ ชัดเจนบ่น้อเนี่ยเนาะ อันนี้สูตรใหม่สูตรใหม่เนาะ เตรียมปากกา เตรียมแคปหน้าจอครับ อันวันที่นี่ก็สิเละจักหน่อย ลืมข้าว ไปลงเป็นวันที่16ก็เลยมีการขีด เป็นวันที่17เบิ่งวันที่ผิด งวดนี้ก็ออกบ่ตรงกันอีกแล้วครับ ออกบ่ตรงวันอีกแล้ว เป็นจั่งใดเนาะมัน สิเอาอยู่บ่งวดนี้ สิบ่อยู่อยู่บ่บางอย่างก็ยังเอาอยู่เนาะ เอา ได้เวลา อันสมควรแล้วครับเอาแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ ชัดบ่น้อโอ้ย อัน วันที่ยังงงเด้อพี่น้องเพราะว่าเขียน16แล้วไปเขียน17มันเลย ก็วันที่17นั่นล่ะ เอา เขียนผิด ที่แรกว่าสิเขียน16มันบ่แม่น เลขออกวันที่17เอาเบิ่งเอาแคปเอา ได้แล้วเนาะครับเนาะ ซื้อไปจับลอตเตอรี่ไว้ มันเต็มมันอั้นมามันสิยาก เนาะ ท่านได้มาขายไปพุ่น บ่ทันได้ลงแผงเนาะพี่น้อง หยิบไปจับไว้ก่อนเลยจองก่อนเลย คิดว่ามันสิมาอยู่ดอกพ.ศ.เก่านี่ โอ้พ.ศ.ใหม่นี่ สิออกนำก้นก็บ่จักพ.ศ.ใหม่พ.ศ.ใหม่ ครับ แคปแล้วก็ สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องแฟนช่องให้มี โชคมีชัย ให้ร่ำๆรวยๆ คิดหยัง คิดอันใดก็ให้ได้อันนั้น คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าป่วย ให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ